ยุค Global Network ที่เชื่อมทั้งโลกให้เป็นหนึ่งเดียว กลุ่มธุรกิจเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์แบบไร้พรมแดน เพื่อที่จะสามารถพบกับกลุ่มผู้บริโภคทั่วทุกมุมโลกได้อย่างง่ายดาย กลุ่มผู้บริโภคเองก็ติดต่อกับเพื่อนและคนรู้จักผ่าน network และแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทำให้สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีกว่า ราคาถูกกว่าได้ ในสภาพแวดล้อมของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อครองความยิ่งใหญ่ทางเศรษฐกิจ global จึงทำให้การแข่งขันระหว่างธุรกิจนั้นเร่งความเร็วมากยิ่งกว่าเดิม ในการแข่งขันระหว่างธุรกิจที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ก็ยังมีธุรกิจขายตรงระดับ global สัญชาติเกาหลีที่กำลังเปิดตลาดไปทั่วโลกอยู่ ในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศเกาหลีมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และเป็นหนึ่งในประเทศอันดับต้นๆของประเทศที่ส่งออกทั่วโลก หลักๆ จะมีธุรกิจประเภทเซมิคอนดักเตอร์ รถยนต์ เหล็ก เรือ ซึ่งมีความสามารถในการแข่งขันระดับ global ประเทศที่ทำการส่งออกก็จะมีอเมริกา จีน ญี่ปุ่น และประเทศฝั่งยุโรป และล่าสุดทั่วโลกต่างก็จับตาและสนใจกับ K-Culture ในตลาด global นั้น นอกจากเซมิคอนดักเตอร์ รถยนต์ เหล็กเรือ อาหาร เครื่องสำอางของใช้ในชีวิตประจำวันของประเทศเกาหลี รวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่เช่นกัน ในยุค Global Network นี้ ผู้บริโภคต่างประเทศได้พบกับสินค้าของประเทศเกาหลี ผ่านวิธีกระจายสินค้าหลากประเภทอยู่ ซึ่งการขายตรงก็เป็นหนึ่งในวิธีเหล่านั้น ธุรกิจและวิธีการกระจายสินค้าแบบขายตรงนี้เริ่มต้นจากประเทศสหรัฐอเมริกา มองได้ว่าเป็นประเภทธุรกิจที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ธุรกิจนี้มาดำเนินอย่างจริงจัง เริ่มจากที่ธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นที่อเมริกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วธุรกิจก็ขยายไปทั่วโลกครับ และกลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ในตอนนี้ เป็นวิธีการกระจายสินค้าด้วยการสร้างเครือข่ายการจำหน่าย จากการที่ผู้บริโภคที่เคยลองใช้สินค้าของธุรกิจขายตรงแล้ว ยอมรับกับความยอดเยี่ยมของสินค้า และไปแนะนำให้กับผู้บริโภคคนอื่น คณะกรรมการการค้ายุติธรรมจะมีการประกาศดัชนีสถิติเกี่ยวกับอุตสาหกรรมธุรกิจขายตรงของประเทศเกาหลีทุกเดือนกรกฎาคม ถ้าดูข้อมูลเอกสารรายงานล่าสุด ขนาดตลาดธุรกิจขายตรงของประเทศเกาหลีในปี สองพันยี่สิบสอง มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ และก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบ แม้ว่าไม่กี่ปีที่แล้วจะมีช่วงหยุดชะงักของการเติบโตเล็กน้อย แต่ล่าสุดก็กำลังเติบโตอีกครั้งครับ มีหนึ่งในบรรดาธุรกิจขายตรงในประเทศที่ไปตีตลาดต่างประเทศและประสบความสำเร็จ หลังจากก่อตั้งในปี สองพันเก้า และได้ไปตีตลาดที่อเมริกาในปี สองพันสิบ และขยายสาขาไปยังตลาด global ด้วยการขายตรง และตั้งสาขาต่างประเทศทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด สาขาด้วยกัน กลยุทธ์ global marketing ของบริษัทเราไม่ต่างกับกลยุทธ์ในต่างประเทศครับ ก็คือกลยุทธ์พื้นฐานในการขายสินค้าคุณภาพดีราคาถูก เพราะการขายตรงมีพื้นฐานจากการตลาดแบบปากต่อปาก หากพื้นฐานมาด้วยคุณภาพและราคาที่ดีแล้ว ก็ไปได้ทุกประเทศเลยล่ะครับ ซึ่งธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขายตรงเกาหลีธุรกิจแรกที่ตีตลาดต่างประเทศได้สำเร็จ และครองตำแหน่งธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ซึ่งทำสถิติยอดขาย global หกหมื่นหกพัน ล้านบาท และมีผู้บริโภคทั่วโลกประมาณ สิบหก ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัล top มูลค่าการส่งออก สามร้อย ล้านดอลลาร์ และในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เข้าสู่ top สิบ ธุรกิจขายตรงระดับ global ประเทศแผ่นดินใหญ่ ยี่สิบสาม มณฑล ห้า เขตปกครองตัวเอง สี่ นครปกครองโดยตรง และ สอง เขตบริหารพิเศษ ประเทศจีน ที่มีชนชาติและวัฒนธรรมอันหลากหลาย ประเทศจีนเป็นแผ่นดินแห่งโอกาสที่ธุรกิจในประเทศเกาหลีอยากไปตีตลาด ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับสูงที่สุด และเป็นตลาดที่มีอุปสงค์ในประเทศมหาศาล ด้วยจำนวนประชากรที่มากเป็นอันดับสองของโลก จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจ global เร่งมือที่จะไปตีตลาดประเทศจีน แม้ว่าธุรกิจในประเทศเกาหลีจำนวนมากจะท้าทายด้วยการไปเปิดสาขาที่จีน แต่ก็ไม่สามารถก้าวข้ามกำแพงเมืองจีนที่แข็งแกร่งได้ สาเหตุมาจากวัฒนธรรมการบริโภคสินค้า รวมไปถึงข้อจำกัดต่างๆของทางรัฐบาลจีน จริงๆ แล้วจนถึงตอนนี้มีธุรกิจเกาหลีไปเปิดที่ประเทศจีนเยอะ และมีการเติบโตขึ้นมาก และก็สร้างโอกาสทางธุรกิจได้เยอะครับ แต่ล่าสุดความสามารถทางการแข่งขันของสินค้าในแง่ของคุณภาพ และราคาจากธุรกิจในประเทศจีนเองก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงมองได้ว่านี่ทำให้ความโดดเด่นของธุรกิจเกาหลี ลดถอยหายไปเยอะเลยล่ะครับ จะเห็นได้ว่านี่เป็นเหตุผลหลักที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ธุรกิจเกาหลีเติบโตยากในตลาดจีน และอีกอย่างด้วยลักษณะเด่นของประเทศจีน ด้วยข้อกำหนดทางด้านการเมืองบางอย่าง และความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเช่นกัน โดยเฉพาะล่าสุด ผู้บริโภคจีนมีความนิยมและพึงพอใจในสินค้าที่ผลิตในประเทศสูงขึ้น นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเช่นกัน และนี่ได้ปรากฏเป็นสถิติ อ้างอิงจากสหพันธ์อุตสาหกรรมประเทศเกาหลี สัดส่วนของยอดขายประเทศจีนของธุรกิจหลักๆของประเทศเกาหลี สามสิบ แห่ง บันทึกว่ามีแนวโน้มตกต่ำลงอย่างต่อเนื่อง จากอุปสงค์ในประเทศจีนที่ลดต่ำลง พื้นที่แห่งนี้คือเมืองเหยียนไถซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของมณฑลซานตง ธุรกิจแห่งนี้วางกลยุทธ์ในการขยายตลาดประเทศจีน และลงตัวในตลาดประเทศจีนอย่างประสบความสำเร็จ เมืองเหยียนไถนั้นตั้งอยู่ในมณฑลซานตงครับ ซึ่งมณฑลซานตงนั้นตั้งอยู่ตำแหน่งที่ใกล้กับประเทศเกาหลี ซึ่งสะดวกมากๆในด้านโลจิสติกส์ แล้วทางมณฑลซานตงเองก็มีการกระตุ้นทางการลงทุนอย่างกระตือรือร้นมาก ซึ่งธุรกิจของเรานั้นถูกเลือกเป็นธุรกิจลงทุนแรกของมณฑลซานตง จากนิคมอุตสาหกรรมจีนเกาหลี จึงทำให้เราได้ไปเปิดสาขาที่มณฑลซานตงครับ มณฑลซานตงถือเป็นเมืองที่โดดเด่นด้านความสามารถในการรวมเศรษฐกิจในประเทศจีน ด้วยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยทั้งอุตสาหกรรมด้านสารสนเทศ คมนาคมรถและเรือจึงเป็นสถานที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของธุรกิจเอเชียตะวันออก ซึ่งธุรกิจ global จากเกาหลีได้มาสร้างนิคมธุรกิจเพื่ออุตสาหกรรมจีนเกาหลี และได้เปิดสาขาที่มณฑลซานตงเพื่อครองตลาดด้วยกลยุทธ์ความเข้าใจในประเทศจีน ธุรกิจนี้ได้ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงพาณิชย์ของมณฑลซานตงประเทศจีน และได้ถูกเลือกเป็นธุรกิจที่มีหลายสัญชาติธุรกิจเดียวในเมืองเหยียนไทย ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ถูกเลือกเป็นธุรกิจพัฒนาสำคัญในการค้าออนไลน์ประเทศจีน ได้รับเลือกจากกรมพาณิชย์มณฑลซานตง ธุรกิจที่เริ่มต้นจากมณฑลซานตงได้ขยายไปทั่วพื้นที่ประเทศจีน ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ สิบ ที่ได้แก่ซานตง ปักกิ่ง จีลิน เหอหนาน เซี่ยงไฮ้ เป็นต้น และกำลังพบกับผู้บริโภคชาวจีนอยู่ เฉพาะในประเทศจีนก็มีสมาชิกมากถึง สอง ล้านคน เริ่มต้นธุรกิจในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ โดยในหนึ่งปีสร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งถ้ารวมยอดขายสะสมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จะมากถึง สามหมื่น ล้านบาท ระหว่างที่ก่อตั้งสาขาจีน บริษัทคู่ค้ากับทางสำนักงานใหญ่ประเทศเกาหลี บางส่วนก็ได้มาก่อตั้งโรงงานที่ประเทศจีนเช่นกัน จึงทำให้เราสามารถทำการผลิตสินค้าที่มีความสามารถทางการแข่งขันอย่างยอดเยี่ยมได้ในประเทศจีนนะครับ บริษัทคู่ค้าหลักของธุรกิจขายตรงระดับ global นี้ก็คือ บริษัทแปรงสีฟัน ซึ่งเป็นโรงงานที่ทำการผลิตสินค้า Absolute Quality Absolute Price ตามกลยุทธ์ของธุรกิจ นี่เป็นผลลัพธ์ของการผลิตสินค้าด้วยความคิดที่จะสร้างสรรค์สินค้าดีๆ อย่างไม่เปลี่ยนแปลงมาตลอด ยี่สิบ ปี อุปกรณ์เครื่องมือได้พัฒนาขึ้นมาเอง และมีการสร้างระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้าที่เข้มงวดยิ่งกว่ากฎระเบียบ เค เอส จริงๆ แล้วบริษัทนี้มีความมั่นใจในคุณภาพสินค้าอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถขยายตลาดการค้าได้ แต่หลังจากได้พบกับธุรกิจขายตรงระดับ global นี้ ธุรกิจก็ได้เติบโต สินค้าแปรงสีฟันนี้ขายมาราคา สามสิบห้า บาทมานานเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ และได้ขายได้ปีละมากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านด้าม จนถูกเรียกว่าแปรงสีฟัน หนึ่งวิหนึ่งด้ามนั่นเองครับ และหลังจากบริษัทของพวกเราได้ร่วมมือกับธุรกิจนี้ บริษัทเราก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยครับ และอีกหนึ่งคุณค่าหลักสำคัญของธุรกิจขายตรงระดับ global นี้ก็คือการเติบโตร่วมกัน ระหว่างที่ธุรกิจมาเปิดตลาดที่ประเทศจีนก็ได้เสนอโอกาสในการเปิดตลาดจีน ให้กับธุรกิจระดับกลางในประเทศด้วยเช่นกัน จึงทำให้บริษัทคู่ค้า เจ็ด บริษัท ได้มาก่อสร้างโรงงานอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศจีน และดำเนินการผลิตอย่างเต็มตัวในประเทศจีน ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก บริษัทคู่ค้าที่คว้าโอกาสในการเปิดตลาดต่างประเทศ ตามที่สำนักงานใหญ่แนะนำก็ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพ แปรงสีฟันที่ผลิตจากโรงงานที่ตั้งในประเทศจีน ก็ได้รับการรับรองด้านคุณภาพจากมณฑลซานตง นโยบายการรับรองคุณภาพของมณฑลซานตงนั้น ทราบดีว่ามีมาตรฐานการพิจารณาอย่างเข้มงวดมาก ตามนโยบายค้นคว้าและพัฒนาแบรนด์สินค้าคุณภาพ จึงยิ่งทำให้มีความหมายมากขึ้น ก็ได้ไปเปิดตลาดร่วมกับธุรกิจที่ตลาด global ทั่วโลก ตอนนี้ถ้ารวมประเทศ เกาหลีด้วยเราได้จำหน่ายไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศแล้วครับ โดยเฉพาะเราก่อตั้งโรงงานที่เมืองเหยียนไทย มณฑลซานตง ได้ช่วยเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆด้วย รวมถึงได้ทำให้คนรู้ถึงความยอดเยี่ยมของสินค้าประเทศเกาหลีเช่นกัน แม้ล่าสุดความยากลำบากทางเศรษฐกิจในช่วงโคโรนา ผู้บริโภคชาวจีนจำนวนมากกำลังหาสินค้าของธุรกิจนี้อยู่ เราได้ไปพบกับผู้บริโภคที่อยู่เมืองเหยียนไทยด้วยตัวเอง ยุคที่ชีวิตส่วนตัวและสุขภาพต้องมาก่อน ตอนนี้การไดเอทและการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นไฟบังคับไปแล้ว ท่านนี้เองก็กำลังทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันอยู่เช่นกัน สวัสดีครับ ผมวังชองมิน อาศัยอยู่ที่เหยียนไถครับ ตอนนี้สนใจในเรื่องการไดเอทมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าอากาศดีขึ้นหน่อย ผมก็จะไปจ็อกกิ้ง หรือว่าไปออกกำลังกาย แล้วก็ ควบคุมอาหารด้วย แล้วก็ทานโปรไบโอติกส์ด้วย ลดปริมาณอาหารเย็น แล้วก็ดูแลการเผาผลาญ ด้วยการทาน แอปเปิลฟีนอลนะครับ และเราก็ได้ไปพบผู้บริโภคสาวที่เมืองเหยียนไทยอีกท่านครับ เธอกำลังดูแลสุขภาพเป็นพิเศษอยู่เลยครับ
ช่วงนี้ที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือเรื่องภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ ล่าสุดทั่วโลกก็ได้เน้นย้ำเรื่องความสำคัญของภูมิคุ้มกันอยู่ ฉันก็เลยดูแลด้านนี้อยู่ ฉันจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวันละสองซอง เพื่อดูแลระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ฉันได้รู้จักจากการแนะนำของเพื่อนว่าตัวนี้มีข้อดีกับระบบภูมิคุ้มกันเยอะค่ะ
ผลลัพธ์จากการทำให้ผู้บริโภคชาวจีนประทับใจด้วยสินค้า Masstige ก็ได้รับการยอมรับจากหลากหลายสถาบัน ได้รับการยืนยันถึงความน่าเชื่อถือในคุณภาพ และได้รับใบการันตี Top สิบ แบรนด์ที่น่าเชื่อถือในวงการธุรกิจจีน ได้รับการคัดเลือกเป็นธุรกิจตัวอย่างในด้านสินค้าคุณภาพดีราคาถูกในปี สองพันยี่สิบสอง ธุรกิจนี้ได้รับพลังที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและมีแรงปณิธานว่าจะขยายอิทธิพลในตลาด global ให้มากกว่าเดิม และมั่นใจว่าการก่อตั้งศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี จะเป็นอีกหนึ่งหนทางในการก้าวสู่การเปิดตลาดประเทศจีนได้ และเพื่อความอยู่รอดในสถานการณ์การแข่งขันทางตลาดที่ไม่สิ้นสุดนี้ จึงลงแรงเต็มที่กับการวิจัยสินค้าให้เหมาะกับประเทศจีนมากที่สุด และคิดว่าการวิจัยพัฒนาสินค้าเป็นปัจจัยสำคัญต่อหลักการสินค้า Masstige ประธานบริษัทปาร์คฮันกิวครับ ต้าเจียฮาว ระหว่างที่เปิดตลาดที่จริงทั้งเป็นห่วง แล้วก็กังวลมากครับ เราก็จำหน่ายสินค้า Masstige Absolute Quality Absolute Price ในตลาดจีนเช่นกัน ทางเหยียนไทยเองเพื่อให้ธุรกิจนี้สามารถดำเนินการทางธุรกิจได้อย่างราบรื่น จึงมีการสนับสนุนด้านการลดหย่อนภาษี การเลือกทำเลและช่วยเหลือในฝ่ายบริหาร เราดีใจมากที่มีศูนย์จีนเกาหลีขึ้นแบบนี้และทุกการบริการก็ผ่านหมดครับ ระหว่างกระบวนการดำเนินการโปรเจกต์นี้ ตั้งแต่การรับเลือกนโยบายการลงทะเบียนการครอบครองที่ของชาวต่างชาติโลจิสติก เราได้แก้ทุกปัญหาในช่วงโคโรนาได้ทั้งหมด ต่อไปเราก็จะดำเนินการทุกการบริการได้อย่างดีที่สุด และจะพยายามส่งเสริมทุกอย่างอย่างไม่สิ้นสุดครับ ไม่ว่าจะประเทศไหนทั่วโลก ไม่มีใครไม่ชอบสินค้าดีราคาถูก การไปบอกต่อสินค้าไม่ดีราคาแพง อันนี้ไม่ใช่การส่งต่อคุณค่านะครับ แต่พวกเราส่งต่อคุณค่า ซึ่งถ้ามันถูกและดีจริง คนที่ได้รับข้อมูลนั้นก็จะต้อนรับอย่างยินดี และจะต้องเป็นสินค้าที่มีการสั่งซื้อซ้ำได้อย่างต่อเนื่อง ธุรกิจจึงสามารถไปต่อได้ การเปิดตลาดต่างประเทศของธุรกิจนี้ นอกจากจีนแล้วก็ยังประสบความสำเร็จในสาขาต่างประเทศอื่นเช่นกัน ซึ่งครั้งแรกของการเปิดสาขาต่างประเทศคือปี สองพันสิบ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มจากสหรัฐอเมริกา ตามด้วยญี่ปุ่น แคนาดา ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย รัสเซีย และอื่นๆ มีแนวโน้มการเติบโตในต่างประเทศตามภาษาและวัฒนธรรม ในประเทศที่ดำเนินธุรกิจขายตรง และเป็นตลาดขายตรงที่ใหญ่สุดในโลกอย่างอเมริกา เป็นธุรกิจขายตรงเกาหลีแรกที่ได้ทำยอดขายได้มากกว่า สามพัน ล้านบาทในอเมริกา เป็นการยืนยันความเป็นไปได้ของธุรกิจเครือข่ายที่เน้นผู้บริโภคได้อย่างดี ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผู้บริโภคพิถีพิถันในการเลือกมากที่สุด และมีการตลาดแบบปิดที่ธุรกิจในเกาหลีทำการเติบโตได้ยาก แต่ธุรกิจนี้ก็ได้ไปเปิดที่ญี่ปุ่นในปี สองพันสิบเอ็ด และมีเปอร์เซ็นต์ของผู้บริโภคถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละเดือนมีจำนวนสมาชิกใหม่มากกว่า สองพันห้าร้อย คน และมีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปี ส่วนสาขามาเลเซียที่เปิดธันวาคมปี สองพันสิบหก นั้น ได้สร้างยอดขายมากกว่า สามร้อย ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง และกลายเป็นผู้นำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ในตอนนี้ และจากผลลัพธ์จากการพิจารณาด้านความเป็นไปได้ของความอยู่รอดของแบรนด์ การรับรู้แบรนด์ อัตราการครองตลาด การแบ่งปันทางสังคม สาขามาเลเซียได้ถูกรับเลือกเป็นหนึ่งในร้อยธุรกิจระดับกลางที่ดีที่สุดในมาเลเซีย สไตล์การเปิดตลาดต่างประเทศของเรานั้น ส่วนใหญ่แล้วสินค้าจะไหลไปยังประเทศนั้นๆก่อนนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้มีตัวเลขประเทศที่จะไปเปิดในใจหรอกนะครับ ถ้าดูกระบวนการเปิดต่างประเทศในแต่ละประเทศแล้ว ไม่ใช่สำนักงานใหญ่คิดว่าจะไปเปิดประเทศนั้นประเทศนี้แล้วเริ่มจากการสร้างสาขาก่อน แต่เป็นเพราะสินค้ามันเข้าไปในประเทศนั้นก่อน อุซเบกิสถานที่ตั้งอยู่เอเชียกลาง ธุรกิจได้ไปเปิดที่นี่ในปี สองพันยี่สิบสาม ในสาขาที่ ยี่สิบหก ซึ่งในอุซเบกิสถานมีค่า จี ดี พี ต่อคนมากถึง เก้าพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ มีการบริโภคส่วนตัวสูง และมีจำนวนประชากรมากที่สุดในเอเชียกลาง ปัจจุบันคนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับ K-Culture อย่าง K-pop K-Drama K-Food K-Beauty ในอุซเบกิสถานเอง ผู้คนก็กำลังให้ความสนใจกับ K-pop เช่นกัน ด้วยความสนใจในวัฒนธรรม K-Wave จึงทำให้อุซเบกิสถานและรัสเซียสนใจในธุรกิจขายตรงเกาหลีเช่นกัน และคนที่สนใจใน K-Beauty จากการดูเมคอัพของนักแสดงซีรีส์หรือไอดอล ที่ที่ขายเครื่องสำอางเกาหลีในอุซเบกิสถานนั้นมีสกินแคร์พื้นฐาน มาสแพ็ค เมคอัพสี มีคนเข้ามาดูไม่ขาดสาย
เหตุผลที่หาซื้อสินค้าเกาหลี ราคาดี คุณภาพก็ดี ถูกใจมากมายค่ะ ความนิยมในสินค้าเกาหลีที่อุซเบกิสถานมีมากมายค่ะ ที่อุซเบกิสถานคนสนใจเครื่องสำอางเกาหลีเยอะมาก เพราะว่าคุณภาพยอดเยี่ยมเลยฮิตมากๆเลยล่ะค่ะ
ศูนย์กลางรวมพลังเอเชียตะวันออกกลาง รวมสมาชิกรัสเซียอุซเบกิสถาน คีร์กิสถาน คาซัคสถาน สมาชิก สี่ ประเทศ รวม สองพัน คนและประธานปาร์คได้รวมตัวกัน ส่งพลังให้กับเอเชียตะวันออกกลาง ทางบริษัทได้เสนอการทำธุรกิจในทิศทางที่ถูกต้อง และยังให้แรงบันดาลใจในการทำงานนี้ได้อย่างภาคภูมิใจด้วยเช่นกัน ที่นี่คือ ทาชเคนต์ เมืองหลวงของอุซเบกิสถาน ธุรกิจขายตรงระดับ global นี้ได้เกาะกับภาพลักษณ์ที่ดีของเกาหลีจากกระแส K-Wave และมั่นใจว่าถ้าใช้โอกาสส่งต่อสินค้าได้ดีราคาสมเหตุสมผลก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เอ่อเหตุผลที่มาเปิดตลาดที่อุซเบกิสถานก่อนอื่นคือ อุปสงค์ในสินค้ามีสูงมาก คุณภาพและราคาของสินค้าก็เหมาะกับคนในประเทศด้วยค่ะ โดยเฉพาะเอ่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คนให้ความสนใจกันมากๆ ก็เลยมาเปิดสาขาที่อุซเบกิสถานค่ะ
จากวิกฤตโลกร้ายและเข้าสู่สังคมคนสูงวัยทำให้คนส่วนใหญ่หันมาสนใจสุขภาพกัน ด้วยกระแสนี้จึงมีท่านที่บินข้ามทะเลมาอุซเบกิสถานเพื่อทำการตลาดแบบขายตรงอยู่ครับ หลังจากทำธุรกิจในเกาหลีก็มีสมาชิกต่างประเทศเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในอุซเบกิสถานคนมีความคิดเกี่ยวกับเกาหลีในทางที่ดี มีคนเกาหลีอพยพอยู่เป็นจำนวนมาก จึงตัดสินใจมาเปิดธุรกิจที่ต่างประเทศ
ก่อนอื่นคือประเทศนี้อุซเบกิสถานเขาชอบเกาหลีกันค่ะ พอชอบเกาหลีแล้วเขาก็เลยรู้สึกดีกับคนเกาหลี การเป็นคนเกาหลีจึงเป็นจุดแข็งตรงนี้ เขาก็มองว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่คนอุซเบกิสถานมาพูด แต่คนเกาหลีมาบอกด้วยตัวเองเลยนี่ ก็ให้เขาได้ลองทาลองสัมผัสเอง เปลี่ยนมุมกัน ฉันก็จะใช้วิธีทำให้เขาอยากมาหา อยากเชิญคนมาเรื่อยๆค่ะเอ่อความรู้สึกหลังจากลองใช้สินค้าเอง ผิวนุ่ม ส่วนที่แห้งก็ไม่มีแล้ว ผิวสว่างขึ้น กลิ่นก็หอม ทาแล้วเห็นผล แล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ
ธุรกิจนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับความสำเร็จในปัจจุบัน แต่ได้เตรียมอนาคตเพื่อจะสร้างให้เกิดการก้าวกระโดด เติบโตไปร่วมกันกับสาขาต่างประเทศ ซึ่งอยู่ภายใต้โปรเจกต์ X ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จะส่งต่อสินค้าของบริษัท คอนเทนต์ และเคล็ดลับทางธุรกิจให้กับทั่วโลกไปพร้อมกัน ไม่ใช่การเริ่มทำงานจากในประเทศเกาหลี แล้วค่อยออกไปต่างประเทศตามลำดับ แต่เป็นแนวคิดที่จะทำกิจกรรมพร้อมกันทั้งในและนอกประเทศ ผู้ก่อตั้งนั้นได้ไปเยี่ยมเยียนทั้งอเมริกา เม็กซิโก บราซิล เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเชียเนีย ตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีที่แล้วจนถึงมิถุนายนปีนี้ รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร เหมือนหมุนไปรอบโลกสามรอบ และการเป็นทัวร์สัมมนาต่างประเทศ และการพบปะกับสมาชิก global ก็เป็นกิจกรรมของ Project X เช่นกัน และด้วย Project X นี้ สมาชิกผู้นำในประเทศเกาหลีก็ได้ไปเยือนสาขาต่างประเทศด้วยตัวเอง ไปส่งต่อความยอดเยี่ยมของสินค้าเกาหลี และเคล็ดลับทางธุรกิจ เพราะภายในของเรามีผู้เชี่ยวชาญเยอะ ทั้งด้านการถ่ายทอดสด การ produce ถ่ายทำตัดต่อ และใช้ประโยชน์จากโซเชียล ซึ่งเราก็กำลังแชร์เคล็ดลับต่างๆ ให้กับทางทีม global ต่างประเทศอยู่ครับ ซึ่งเหตุผลที่เราแชร์เคล็ดลับตรงนี้ เพื่อให้เรามาปรับระบบของสาขาที่มีมาก่อนกับสาขาปัจจุบันให้ทำงานเข้ากัน ก็มีเป้าหมายนี้ด้วย และพวกสถานการณ์คับขันที่เกิดขึ้นในงาน พวกเรามีประสบการณ์ที่สั่งสมมาแล้ว แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กัน เพื่อจะทำให้การบริหารระบบเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้หลังจากเกิดวิกฤตโคโรนา เทรนด์ทางเทคโนโลยีก็ได้เปลี่ยนไปเยอะ เราก็มีการแชร์เรื่องเทรนด์ทางเทคโนโลยีอยู่เช่นกัน สมาชิกต่างประเทศที่ได้มาเยือนประเทศเกาหลี ได้ชมกระบวนการผลิตสินค้าที่ตัวเองใช้และแนะนำด้วยตาของตัวเอง แล้วกลับไปยังประเทศของตัวเอง และบอกเล่าเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของสินค้าเกาหลีได้อย่างดี X Project นี้ตั้งใจที่จะทำให้สมาชิก global เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จไปยังอนาคตด้วยกัน อุตสาหกรรมขายตรงของประเทศเกาหลีเติบโตอย่างสม่ำเสมอ และคาดว่าต่อไปก็จะเติบโตไปอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แต่นอกจากธุรกิจขายตรงแล้วล่าสุดตลาดกระจายสินค้าทั่วโลกทั้งหมด ต่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากการปฏิวัติอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นี้ทำให้อิทธิพลทางด้านเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปมีมากขึ้น การกระจายสินค้าเป็นไปแบบไม่ต้องพบเจอหน้า ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือโมบาย ด้วยจุดนี้ธุรกิจขายตรงของประเทศเราจึงต้องรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เหนือสิ่งอื่นใดจะต้องเป็นธุรกิจที่เสนอคุณค่าที่แท้จริงกับผู้บริโภค โดยมีพื้นฐานจากความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ และสินค้าที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมครับ จึงจะสามารถเติบโตเป็นธุรกิจกระจายสินค้าระดับโลกได้ เรื่องนี้ต้องจำไว้ครับ ธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยความคิดที่จะสำเร็จจากการขายสินค้าดีในราคาถูก แม้ว่าไม่มีใครคาดหวังว่าจะสำเร็จ แต่ความแน่วแน่เกี่ยวกับหลักการและกฎระเบียบของผู้ก่อตั้งนั้นทำให้ธุรกิจเติบโต เป็นธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ที่มียอดขายต่างประเทศแซงหน้ายอดขายในเกาหลี หลังก่อตั้งเพียง สิบสาม ปี เริ่มเปิดตลาดจากประเทศต้นกำเนิดธุรกิจขายตรงอย่างอเมริกา ข้ามไปจีนและมายังอุซเบกิสถาน แต่เขากล่าวว่านี่ไม่ใช่ที่สุดท้าย ซึ่งเป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อไปพบกับผู้บริโภคทุกพื้นที่ ทั่วแม่น้ำทั้ง ห้า ทวีปทั้ง หก ธุรกิจขายตรงระดับ global สัญชาติเกาหลี ที่จะเติบโตไปด้วยกันกับทั้งผู้บริโภค ผู้ผลิต และนักธุรกิจ แสวงหาแนวคิดการบริหารและกฎระเบียบที่เน้นผู้บริโภค ด้วย Absolute Quality Absolute Price ยืนตระหง่านในฐานะธุรกิจขายตรงสัญชาติเกาหลีในตลาดโลก ตั้งตารออนาคตของธุรกิจนี้ที่จะนำหน้าในตลาด global